ครับ วันนี้เจอกับเครื่องซอยมะพร้าวเมี่ยงคำนะครับ เอามาแนะนำกันหน่อยนี่ครับ ลูกค้าสั่งซื้อแล้วทดลองทดสอบเครื่องนะครับ ด้านการป้อนเนื้อมะพร้าวยังไง ป้อนแล้วได้เนื้อมะพร้าวยังไงนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามคอมเมนต์มาได้นะครับ เครื่องขูดมะพร้าว เครื่องซอยมะพร้าว บายช่างพงนะครับ ช่างพงเครื่องขูดมะพร้าวนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ สนใจดูแลสอบถามได้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ ตามเบอร์นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ดูแลหลังการขายนะครับ ตลอดนะครับ ตลอดการใช้งานนะครับ ทุกเครื่องทุกทดลองทดสอบมาแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ขายดีนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ ส่งไปหลายจังหวัดแล้วนะครับผม เครื่องนี้นะครับ ขายดีนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนครับผม